สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
นี่นะคะเราสองคนมาแบบลุคแรกเลยที่ใส่ผ้ากันเปื้อนแบบนี้ ดูเป็นแม่บ้านแม่เรือน
วันนี้เราจะพากันไปเข้าครัวนะคะ ไปเสริมเสน่ห์ปลายจวักกันค่ะ
อืม อื มแน่ใจนะ
แต่ว่าเราทำไม่เป็น
แน่ใจนะว่าเสริมเสน่ห์
แต่วันนี้เรามีผู้ช่วยไม่ต้องกลัวนะคะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
คนที่ทำไม่เป็นทำอาหารถือว่าไม่ยากนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีกูรูผู้ช่วย ไปชมกัน
นี่ค่ะ วัตถุดิบของเราในวันนี้
เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ผักเคล ไข่ไก่ น้ำมันพืช กระเทียมบดละเอียด ไก่หมัก น้ำซุป และก็ซอสปรุงรสค่ะ
เดี๋ยวเรามาเบิกตัวผู้ช่วยสำหรับเราในวันนี้กันดีกว่า ที่จะมาช่วยเราเสริมเสน่ห์ปลายจวัก
อืม
ค่ะ ขอต้อนรับคุณน้องแนนนะคะ ค่ะตั้งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหน
เนี่ย วันนี้จะมาช่วยเราฝึกทำอาหาร เมนูในวันนี้คืออะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ signature อันนี้จะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูในวันนี้นะคะ ก็คือเคลนะคะ ที่จะเป็นตัวแบบตัว main หลักเลย ตัวสินค้าหลักที่เราจะนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหาร
สปอนเซอร์หลักของเราค่ะ
สปอนเซอร์เรา
จากสวน Rubsub ฟาร์มเกษตรอินทรีย์
ใช่แล้วค่ะ
เมนูนี้มีไป
บอกมือ
นอกจากที่แบบอร่อยมีประโยชน์ด้วยเนอะ
ทั้งปลูกเองทำเองเอามาผัดเองเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการสั่งซื้อนะ
ใช่หลังไมค์มาได
ราคาไม่แพงนะคะ
้
จัดส่งทั่วไทยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเริ่มจากตรงไหนดีคะวันนี้ เรามาช่วยอะไรเขาได้บ้างเนี่ย
พี่เขาบอกว่า เริ่มจากเปิดแก๊สก่อนเลยจ้าตอนเนี้ยมันต้องเริ่มจากตรงไหนจะเปิดแก๊สจ้า
เราจะมาช่วยจากตรงไหนดี แล้วเราจะช่วยเขาได้ยังไงบ้าง หรือเราได้แค่ดูดี
พูดได้ไหมคะพี่ไม่ใช่
อ่ะ เมนูนี้จะรอดไหมเนี่ย
อะไรน้ำมันนิด
อันนี้น้ำมัน
ใส่น้ำมัน
นึง
นะคะ
ค่ะ
ใส่น้ำมันลงไป ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน เดี๋ยวไม่ได้เสริมเสน่ห์ปลายจวักนะ เมนูมัดใจชายเลยนะเนี่ยเมนูเนี้ย
อืม งั้นขอถามพี่แนนก่อนได้ไหมว่า ไอที่ว่าแบบเสริมเสน่ห์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเสน่ห์แรงแบบเป็นไงบ้าง
ผู้ชายแบบ
ตอนนี้มีผู้ชายคุยกี่คนคะ
รักเลยใช่ไหม พี่เขาแบบอาย
อย่ามายุ่งอย่ามาถามฉันฉันจะทำกับข้าว
เราจะใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะในการทำอาหาร
ทำง่ายทำง่ายอันนี้ไฟแบบ
นะคะใช่
ไฟอุ่นๆนิดนึง
ปานกลาง
เอาปานกลาง
ไม่ต้องร้อนมาก
เป็น แม่
พี่แนนนี่เริ่มทำอาหารเป็นตั้งแต่ตอนไหนคะ
ตั้งแต่เรียนอยู่มปลาย
ตายแล้ว
ฉันไข่ดาวไข่เจียวยังไม่เป็นเลย แต่ว่าไข่ต้มมันได้อยู่
ประมาณนั้นแหละเนอะ
ประมาณนั้น มันไม่น่าหรอกความรักเรา ยังไม่แต่งสักทีเพราะอย่างนี้นี่เอง
ตายละขอนี่หน่อยได้ไหมขออะไรนะโล่
ทิชชู่ อ่ะให้ลองให้ตัวน้องพลอยผัดดู
พี่แนนบอกอย่าเลย
ให้มันเกรียมๆหน่อยนึง
ต้องแบบให้มันหอม
เกียมเกียมนะพลอย
แต่จริงๆเริ่มหอมแล้วนะได้กลิ่นอยู่
มันต้องเหลืองเขาจำได้ว่าเขา
เหลืองเกรียมๆนี่
คุณย่าเขาบอกว่าสมัยก่อนจะต้องผัดให้เหลืองเหลืองเหลือง
ถ้าเหลืองถ้าเลยเหลืองไปนี่คือดำ
เหลือง
ไม่
เหลือง
พี่แนนบอกว่าขั้นตอนเนี้ยทำมาดีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปสำคัญปุ๊บมันใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำพลาด
แล้วพอเหลืองแล้วเดี๋ยวกันนะเหลืองแล้วยังไงต่อคะ
ใส่ไก่ลงไปค่ะ
อ่ะแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย
อืม
โอเค
ผัดไก่ให้แห้งๆหน่อยนึง
อย่างนี้จริงๆเราไม่ควรเลือกกระทะสีเหลืองไหมเพราะว่ามันก็จะแบบ
ทำไมอ๋อกลืนเหรอ
มันกลืนนะดูไม่ออกเลยว่ามันเหลืองหรือไม่เหลืองอันนี้พูดจริง
กระทะสีนี้มีมินิมอลดีนะเนี่ยมินิมอล
ๆใช่ใช่ดูคลาสสิกเข้ากับครัวเวลาทำอาหารแล้วแบบมีผู้ชายมาหาที่บ้านใช่ไหมเราทำอาหารให้ด้วยมันดูน่ารักคิกุอารมณ์นี้
มันต้อง
ไม่เกี่ยวกับกระทะเกี่ยวกับรสชาติ
อ๋อเหรอ
เออ กระทะสีต่อให้สีชมพูแต่อาหารไม่อร่อยก็ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
จ้า
แล้วอย่างนี้แบบนอกจากรสชาติอาหารแล้วอะ หน้าตาของอาหารก็สำคัญหน้าตาคนผัดก็สำคัญจริงๆชุดเชิ้ตเวลาทำกับข้าวมันก็สำคัญนะเอาจริงๆเวลาแบบ
เออ ก็เวลาผู้ชายมาเนี่ยต้องกลับไปอาบน้ำแต่งหน้าใหม่เพราะว่าไม่งั้นจะกลายเป็นแบบว่าเอ๊ะ
หอมหัวนี่แบบ นะคะ
พี่แนนบอกไม่ทันใจเห็นแล้วแหละเมื่อกี้สายตาดูออกเลย
แต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวเราอาจจะต้องมีแบบ
มันถ้าเป็นกระทะแบบ
อะไรนะ คะ
อีกอย่างมันจะเกรียม
อ๋อถ้าเป็น
มันจะแห้งใช่อันนี้มันจะไม่เกรียม
กระทะ สเตนเลสเนาะหรือ
ไม่เท่าไหร่ใช่
เข้าใจเข้าใจ
เหมือนเห็นแบบร้านแบบตามลุงที่เขามือโปรเขาจะมีสองอันเขาจะทำอย่างนี้เลยเนี่ย
แต่พวกเราเพิ่งเริ่มไงถ้าใช้กระทะนั้นเนี่ยอาจจะมาเร็วเคมเร็วแล้วไปไวเลยอาจจะไปเปลี่ยนสีเลยอะไรอย่างนี้
อาจจะไม่มี EP ที่สอง
ใช่ใช่ถ้าว่ามือใหม่นะคะขอแนะนำว่าให้เป็นกระทะแบบนี้ก่อน กลิ่นนะอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าแบบโอ้โหว้าวขนาดนั้นเนอะกลิ่นมันสำคัญนะกับกระทะอันนี้เรื่องจริงนะคะเจอมากับตัว แต่ถ้ากดมือใหม่อย่างเราอาจจะผัด เลยไปเลย
เอ๊ะไก่ยังไม่ตาย
โอ้ย มือนี้นี่อิ่มได้ทั้งออฟฟิศเลยนะจริง
ใช่ หอมแล้วอ่ะ
ๆพร้อมแล้ว อันนี้อะไรจ๊ะ
มีซอสหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาล น้ำปลา
วันนี้ แนนมาเป็นผู้ช่วยจำเป็นนะคะ อยากทำอาหารแต่ทำไม่เป็นก็ไม่รู้จะไปหาใครสอน ถ้าจะไปเรียนเป็นจริงเป็นจังก็ไม่มีเวลาไง หาคนใกล้ตัวนี่แหละค่ะ พนักงานในออฟฟิศเรานะคะ เก่งทำอาหารค่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเป็นหน้าเป็นตาเอาไข่
ต่อไปใส่ไข่นะคะ
ไข่สองฟองนี้
ที่เราไปเลือกมา การเลือกไข่ต้องเลือกให้ดีนะ ครั้งหน้าเดี๋ยวมาสอนวิธีการเลือก
ต้องเลือกใหญ่
ไม่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ด้วย พลอยคิดอะไร
ๆฉันก็หมายถึงไข่ไก่
ไข่
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไข่ ไข่ลูกใหญ่มันไข่แดงมันจะไม่แดง แล้วมันก็จะได้น้อย
โอ้
ไข่ขาวเยอะ ต้องเลือกไข่ลูกเล็กๆเพราะไข่แดงมันจะเยอะ
มันไม่ balance กันใช่ไหม
จะได้ไข่แดงเยอะ
มันไม่ balance กัน ได้มาแล้วจังหวะหนึ่ง ท่าจังหวะ
ท่าธรรมะทแมงมากเลยนะ
เสน่ห์ไปจังหวะก็อย่างเงี้ยต้องอย่าง เงี้ย
นึกถึงแบบราดหน้าราดหน้าร้านลุงที่อร่อยอร่อย มาแล้วค่ะนางเอกของเราในวันนี้
เอาแบบ ดีต่อสุขภาพดีต่อใจ
ถ้าปกติ
ปลอดสารพิษ
กาดหอม เปรี้ยวขึ้นมานิดนึง
เป็นเคล เคล นี่น้องๆทุกคนในออฟฟิศนี่เขาถือจานรอแล้วนะ ถือจานรอเออ
น้ำลายไหลรอแล้วตอนนี้ ลองนึกดูถ้าไม่มีพี่แนนมาเราจะสามารถผ่าน EP แรกกันไปแบบได้ปกติไหม
เขาบอกว่าการจะเป็น
ลองไหมล่ะลองไหมล่ะลองสัก EP หนึ่งไหมล่ะ อยากรู้ว่ามันจะเป็นไง พี่บอกไม่ดีกว่า
ไม่ อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบทฤษฎีใช่ไหมเดี๋ยวเราไปปฏิบัติเวลาที่แบบ มีผู้ชายมาถึงบ้านจริงๆก็ผัดให้เขากินเลย
สงสารผู้ชาย
ถ้าเขารักเราจริงเขาต้องแบบ
เขาต้องทนเราได้
เราได้ เขาจะเข้าใจว่าเราแบบพยายามมากแค่ไหน
เขาจะรู้ถึงความพยายามของเราความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
ใช่ แล้วก็เป็นตัวเองในการแบบ แสดงตัวตนเวลาเรารักใครสักคนหนึ่งให้เขาเห็นว่าเออเราพยายามแล้วนะอะไรแบบนี้ จริงๆจริงๆเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
เอาแบบเกรียมๆเลยใช่ไหมคะ
คะ
เอาแบบเกรียม
เกรียมเกียมเกรียมเกียมยังไงคะ
ๆเอาเส้นแบบแห้ง
แห้งๆนี่เหรอ อ๋อคือแล้วแต่คนชอบแบบบางที่บางร้านก๋วยเตี๋ยวคือแบบเขาจะคั่วจนแห้ง
ๆใช่
เอาแห้งๆดีกว่า ในที่สุดนะคะก็ ถึงเวลา แล้ว
เวลาที่เราเฝ้ารอมานาน
ได้เวลาเสิร์ฟ เลยในนาคแน่นอน
ถ้าเราทำเองใช่ไหมอ๋อมันลื่น
ถ้าเราทำเอง เอ๊ะหรือว่ายังไง
ไม่ได้ตัดเส้น นะ
ลืมใช่ไหม
ลองขยับมา
ขยับหน่อยลอง
ก็เอา
ทานอยู่เนาะ
ได้
ในที่สุดก็สำเร็จนะคะ
ได้อยู่นะวันนี้ก็พูดถึงก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยยากอย่างที่คิดนะคะ
เพราะไม่ได้ทำ
ขายของก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่มีฝีมือทำอาหารเลย ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำแล้วก็หาเมนูง่ายๆละกันเนาะเอาไว้สำหรับมัดใจชาย ครั้งหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ